สวัสดีครับ ผมปัญญาพาเพลิน อยากจะรู้อะไรต้องไปดู จากตอนที่แล้วที่เราได้นำเสนอประวัติเมืองเชียงงาม และแรงบันดาลใจในการประพันธ์บทคำร้องของเพลงระบำเชียงงาม ที่ได้พรรณนาถึงความงดงามของเมืองเชียงงามในอดีต วันนี้เราจะพาทุกท่านรับชม การประพันธ์ท่วงทำนองดนตรีที่ไพเราะ ของเพลงระบำเชียงงาม ว่าจะมีความเป็นมาอย่างไร ฝาก พี่น้องแฟนๆที่รับชมช่อง CU Engagement ทุกท่าน ท่านใด ที่ยังไม่ได้กดติดตาม โปรดกดติดตาม ช่อง CU Engagement เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ในขณะเดียวกันเพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆแบบนี้ โปรดกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนท่านในการติดตามรับชมตอนต่อไป เชิญทุกท่านรับชมการประพันธ์ทำนองเพลงระบำเชียงงามได้เลยครับ
สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงเพลงระบำเชียงงาม จุดที่มันเกิดระบำชุดนี้ขึ้นเนี่ยอาจารย์ได้ว่าวันนั้นนั่งกินข้าวกับดร.พรพิษ ดร.มาลินี ฝ่ายนาฏศิลป์คนสำคัญอีกคนหนึ่งก็คืออาจารย์วิเชษฐ์คนซื่อ แล้วก็ฝ่ายสำคัญของจังหวัดน่านเลยคืออาจารย์สมเจต วิมลเกษม ซึ่งเป็นผู้ทรงคุณวุฒิเชี่ยวชาญด้านศิลปะวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ของเมืองน่านเป็นคนพื้นที่มีความลุ่มลึกทางด้านประวัติศาสตร์ของจังหวัดน่านมาก นั่งกินข้าวแล้วคุยกันว่าจากระบำที่ผมทำมาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง เขาก็ชอบแล้วก็ดีได้มีการนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวของจังหวัดน่านตั้งแต่ระบำชมพูภูคาระบำน้ำสอดอะไรเงี้ยผมก็ถามแล้วมีจะอะไรจะให้ผมทำอะไรได้อีกระบำเนี่ยนะอาจารย์สมเจตบอกว่ามันมีเรื่องสำคัญอยู่เรื่องหนึ่งแม้แต่คนน่านเองยังไม่รู้เลยว่าจังหวัดน่านเนี่ยมีชื่ออีกอันนึงในประวัติศาสตร์ที่สำคัญคือชื่อเชียงงามอาณาจักรเชียงงามเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่มากในอดีตแผ่อิทธิพลไปถึงทาง12ปันนาอะไรพวกนั้นนะครับครอบคลุมไปทั้งนั้นเลย แล้วผมก็ถามว่าทำไมถึงชื่อเชียงงามอะไรงามอาจารย์เจตว่าเท่าที่ศึกษาเนี่ยธรรมชาติงามคนงามศิลปะวัฒนธรรมจรรยาของคนงามบอกอ้าวได้เรื่องเลย ทำไหมทำระบำไหมทุกคนก็เอาแต่ว่าครั้งนี้เนื่องจากแม้แต่คนน่านเองยังไม่รู้เลยว่าเฮ้ยจังหวัดน่านเนี่ยมันคืออาณาจักรเชียงงามด้วยเหรอคนน่านยังไม่รู้เลยเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยควรมีเนื้อร้องอยู่ดีๆลำขึ้นมาระบำเชียงงามเนี่ยคนก็จะงงสมมุติว่าระบำชมพูภูคาเงี้ยลำเนี่ยคนเข้าใจได้ว่ามีดอกชมพูภูคาอยู่บนดอยภูคาอะไรเงี้ยรู้ภูคาคนรู้จักหมดคนน่านคนกรุงเทพก็รู้จักแต่พอบอกเชียงงามคนจะงงว่าอะไรมันต้องมีเนื้อร้อง เพราะฉะนั้นคนที่เก่งประวัติศาสตร์และเก่งภาษาไทยเก่งภาษาของล้านนาของจังหวัดน่านด้วยเนี่ยคุณช่วยแต่งเนื้อเรื่องเชียงงามมาให้หน่อยจะได้รู้ว่ามันคืออะไรเป็นยังไงแต่งมาเขาก็แต่งมายาวแล้วก็อนุญาตให้ผมเนี่ยสามารถปรับปรุงตัดต่อเนื้อให้เหมาะสมกับบทเพลงได้ผมบอกว่าถ้าอย่างนั้นแต่งเนื้อมาแล้วเดี๋ยวผมจะเอาเนื้อที่อาจารย์สมเจตแต่งมาให้ผมเนี่ยเป็นหลักในการผันวรรณยุกต์จากเสียงเอกโทตรีจัตวาไปแล้วก็ใส่สำเนียงล้านนาเข้าไปแล้วจะทำเพลงสอดเข้าไปแล้วก็จะออกมาเป็นเพลงอาจารย์สมเจตก็โอเคก็แต่งให้ แต่งมาผมก็เอามาดัดแปลงตัดแปะเอาตรงนุ่นมาไว้หัวอันนี้ไว้อะไรมาพิจารณาแล้วก็ ขึ้นด้วยบทนำร้องที่ว่า ขับ เพลงประโลมล่า กล่อมศรัทธาแห่งศักดิ์ศรี เชียงงามนามบุรี แต่เก่าก่อนนามนิรันดร์นะฮะอันนี้เป็น intro ขึ้นมามีการร้องแบบแบ่งหญิงแบ่งชายขานขับรับขานขับให้สมกับเนื้อเพลงพอได้เนื้อเพลงมาปั๊บเนี่ยไอ้ทำนองเพลงต่างๆของระบำเนี่ยมันก็ซ่อนอยู่ในนั้นเพียงแต่เราดึงเอาเสียงสูงต่ำแล้วก็โครงสร้างของสำนวนแบบล้านนาและโครงสร้างของหน้าทับเพลงจังหวะเพลงแล้วก็ตกแต่งด้วยทำนองเพลงที่มีหลักจักในเนื้อร้องนั่นแหละ เอามาแต่งสอดประสานขึ้นให้เข้ากับลีลาต้องคุยกับฝ่ายนาฏศิลป์เขาว่าคุณฟ้อนคุณจะใช้มีช้ามีเร็วมีความเร็วช้าขนาดไหนอะไรแบบนี้ก็คุยกับอาจารย์มาลีดีเสร็จก็ออกมาเป็นเพลง พอแต่งเป็นเพลงเสร็จที่รู้นั่นแหละที่ได้ยินนั่นแหละก็อาจารย์มณีก็ไปคิดท่าเสร็จก็ผมก็ไปดูอีกทีวันซ้อมว่าเข้าไม่เข้าจะขยับเพลงวรรคนี้เพิ่ม2เที่ยวไหมหรือว่าจะเอากลับมาอีกทบนึงอะไรแบบเนี้ยนาฏศิลป์ก็มาคุยกันเขาก็บอกถ้าท่านี้แล้วมันส่งมาท่านี้ปั๊บเนี่ยเขาก็ขอเวลาพอเล่นปั๊บลำด้วยท่าเขาออกมาดีไซน์ท่านี้เขาวนโชว์ท่านี้งามเขาต้องการ2รอบพอดีเพลงเราก็วรรคของเราก็ให้พลงลงพอดีกับท่าพอดีปั๊บจับเวลาได้ตามที่ต้องการบวกลบไม่เกินครึ่งนาที แล้วก็เชิญใครต่อใครเข้าไปดูด้วยให้เขาช่วยดูด้วยว่าชอบไหมแนวขนาดนี้จังหวะช้าเร็วขนาดนี้อะไรชอบไหมหลายคนบอกชอบ ที่สำคัญเวลาทำเพลงแล้วเนี่ยพอนักดนตรีได้เพลงนักร้องได้เพลงให้เขาแม่นเพลงนักดนตรีสามารถทิ้งโน้ตได้นักร้องทิ้งเนื้อได้หมายถึงไม่ต้องกางโน้ตออกดูให้เขาร้องด้วยเปล่งปลั่งออกมาจากความรู้สึกจากหัวใจเขาจำได้และให้มันออกมาจากอารมณ์ลีลาของเขานักดนตรีก็เช่นกันพอเขาพอใจเขาเห็นว่าทำนองนี้เพราะลีลาได้จังหวะได้ทุกอย่างได้ให้เขาทิ้งโน้ตอย่าดูโน้ตแล้วเขาสามารถเล่นแล้วก็ apply ทำนองออกมาตกแต่งมีลีลาอารมณ์ออกมาเพลงมันจะส่งอารมณ์ถึงคนฟังคนดูได้อย่างดีก็เราก็มานั่งดูแล้วก็ใช้หลักอย่างนี้ช่วยกันดูก็ออกมาอย่างที่เห็นนั่นนะครับ